เคยสังเกตไหมคะ ถ้าวันไหนเนี่ยเราใช้โซเชียลเยอะมากเกินไป เรากลับมีความรู้สึกขุ่นมัวแฮะจากการเสพโซเชียลมากๆเนี่ยวันนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่าเราจะมีเทคนิคอะไรนะคะ ที่จะทำให้เราหายขุ่นมัวจากการเสพโซเชียลมากเกินไปนั่นเอง ก่อนที่จะไปถึงเนื้อหานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจาก Creative Talk เช่นกันค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ คุณต้องตามความรู้สึกและร่างกายของตัวเองให้ทันค่ะ สังเกตดูนะคะ ถ้าร่างกายแล้วก็อารมณ์เราเริ่มมีผลจากสิ่งที่ไม่ได้เกิดจากตัวเราเองมากเกินไปเนี่ย แสดงว่าตอนนี้เราอาจจะกำลังอยู่ในภาวะขุ่นมัว แล้วก็ร่างกายเริ่มมีเอฟเฟกต์จากการเสพโซเชียลมีเดียมากเกินไป เพราะฉะนั้นข้อแรกตามร่างกายและอารมณ์ตัวเองให้ทันค่ะข้อที่สองนะคะ หยุดให้เป็นค่ะ อะไรที่ไม่ดีเราก็ต้องหยุดใช่ไหม ถ้าเราเริ่มรู้สึกว่ามันมีเอฟเฟกต์กับเรา ดูไปแล้ว เอ้ย ชักจะเครียดขึ้นมากระทันหันนะ ปวดหัวจี๊ดขึ้นมาเลย เป็นสัญญาณแล้วนะ ว่าคุณต้องหยุดเสพโซเชียลหรือว่าเว้นให้มันห่างๆบ้างได้แล้วนะคะ ข้อสามนะคะ ถ้าหยุดถ้าหักดิบไม่ได้เลย ลองแบ่งเวลาในการที่จะเล่นโซเชียลในแต่ละวัน บอกกับตัวเองนะว่าเล่นเป็นช่วงๆ ไม่ได้เล่นตลอดเวลานั่นเองค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ทำให้เข้าถึงได้ยากขึ้นนะคะเดี๋ยวนี้แอปพลิเคชันนะ มีแต่จะทำให้เราเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะคะ เราลองทำให้เข้าถึงได้ยากขึ้นด้วยการเข้าถึงได้แค่กับคอมพิวเตอร์เท่านั้น เริ่มด้วยการ uninstall ออกจากตัวที่เป็นแท็บเล็ตหรือว่ามือถือนะคะ แล้วก็เข้าผ่านเบราว์เซอร์ที่คอมพิวเตอร์เท่านั้น แล้วลอง log out ทุกครั้งที่ใช้งานด้วยเนาะ มันก็จะเข้าถึงได้ยากขึ้นนั่นเองนะ ต่อมาข้อที่ห้าค่ะ ปิดแจ้งเตือนตัวแอปพลิเคชันนะคะ จริงๆแล้วเราสามารถตั้งค่าได้นะ ว่าจะให้เตือนขึ้นมาเป็น batch ไหม หรือว่าจะให้เตือนขึ้นมาเป็นช่วงเวลาต่างๆเหล่านี้ไหม ลองศึกษาวิธีการตั้ง notification ของแต่ละแอปพลิเคชัน หรือว่าศึกษาการตั้ง notification ของแต่ละเครื่องดูนะคะ ก็จะช่วยให้เราเนี่ยไม่ต้องใจจดใจจ่อกับการคว้ามือถือมาดูได้ตลอดเวลาค่ะ สุดท้ายค่ะ ข้อหกเหมือนจะเป็นแค่ mindset นะ ก็คือถ้าเรื่องนี้มันสำคัญกับเราจริงนะ มันจะมาถึงเราได้ไม่วิธีใดก็วิธีการหนึ่งค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องรับรู้ข่าวสารณช่วงเวลานั้นตลอดเวลาขนาดนั้นก็ได้นะคะ บางทีที่เรารู้สึกขุ่นมัว เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมันยังไม่ถึงข้อสรุปเนาะ แล้วเราก็อยู่ตรงกลางระหว่างสิ่งที่ยังไม่ได้ข้อสรุป สิ่งที่ยังอยู่ในกระบวนการเหล่านั้น แล้วก็เผลอเอาใจของเราเอาอารมณ์ของเราเข้าไปร่วมด้วยนั่นเอง ถึงเวลาถ้ามีข้อสรุปแล้วนะคะ เราก็ปรับตัวไปตามเรื่องที่จะต้องเกิดไปตามนั้น ก็จะทำให้คุณมีอารมณ์ขุ่นมัวน้อยลงนั่นเองค่ะ ถ้าชอบใจเนื้อหาแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม Creative Talk กันได้นะคะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆมีประโยชน์แบบนี้ส่งตรงถึงมือคุณค่ะ